จุดจวดน้ำกันครับ เอ็มเปิดฝาจักหน่อยก่อนครับเมื่อเนี่ย จักโบกกันนะโอ้ยเป็นจังไดวะ เป็นซิบ่สวงปะได <laughs> เอาถอนจักหน่อยครับ สบายนั่งตอนใหญ่ๆ อืม น้ำปลานิดนึง ใส่ ใส่ผักลงไปเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลย นะครับ สุดท้ายบีบบักนาวใส่ครับพี่น้อง เข้ากันบ่ โอ้ กับดักกับดัก มา จักเสียววิธีใดล่ะครับพี่น้องหลายแห้งเบิ่งติล่ะ เอาสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สุคนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ก้อยสไบนางดอกจอกนะครับ ใส่บักดินไม้น้ำครับพี่น้อง เบิ่งครับใส่บักดินไม้แล้วก็ใส่บักนาวเต๋านะครับก้อยแบบเปรี้ยวๆครับพี่น้อง จุดจวดน้ำกันครับ เอ็มเปิดฝาจักหน่อยก่อนครับเมื่อเนี่ย จักโบกกันนะโอ้ยเป็นจังไดวะ เป็นซิบ่สวงปะได <laughs> เอาถอนจักหน่อยครับ จวดคือเก่าเหรอครับพี่น้อง เอาเอาหลายบ่ได้ เอาพอกินข้าวแซ่บ ก้อยแบบเปรี้ยวๆนะครับ กองเข่าตั้งทั้งข้าง เบิ่งครับ สบายนั่งตอนใหญ่ๆ อืม แซ่บครับ ยำปืดๆดีขนาด หมากมะระน้ำ <laughs> อืม คำใหญ่ๆมันจะขัก อืม ขมอำลำ เผ็ดพร้อมเลยครับพี่น้องบักลิ้นไม้แห้งกินแห้งเผ็ด อืม เอา แนวดักแมงวันปิว <laughs> เอาว่างไว้ทั้งหน้า หลายครับ ซื้อมุ้งมาแล้วครับพี่น้อง ว่าสิกางมุ้งกินอยู่ ลองเบิ่งอีกจักมือคันแม่นหลายมือนี่บ่าวเช่นสิกางมุ้งกินบานมือรุ่น เปิดเปิดดีขนาดครับ เข้าท่าว่าแม่นเรือ เอามามา
เอาเลยแซ่บบ่
อืม
คือว่าบ่กินไม้บ่ขม
สุดยอด อืม ขมอำลำ
เรากินเป็นตาแซ่บแท้
มา อืม
สวัสดีค่ะ เห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บค่ะ
อืม
อืม อืม แซ่บเออ
ดื่มไม่
อืม
พอดีขมอำลำ อืมนั่นบ่
อืม เดี๋ยวค่ะ มะระขมกว่า ตอนใหญ่ อืม
ทำยังไง
อืม
อืม วายมานั่งน้ำตะแหลกว่าท่าน สองจิตสองใจบ่
อืม
<laughs>
จักอยากจักบ่อยาก อืม
เอามันเบิด
สดรส มาซิมซื่อๆเลยน่ะ เห็นกินเป็นตาแซ่บน้ำลายแตก
ลังคนก็เอาไปตำเนาะ
อืม
แต่ว่าก้อยแบบนี้ก็แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บ
ใส่บักดินไม้ขมๆแต่ว่าเฮาก้อยแบบเปรี้ยวๆใส่บักนาวเต๋านำ
ก้อยเปรี้ยวแซ่บ
เอาคนละคำเอาให้เบิด
มื้อนี้น้องลูกกีบไปโรงเรียน จักหน่อยก็ได้ไปรับแล้ว อืมแซ่บ แต่ว่าก้อยจั่งซี้คือจั่งแซ่บกว่าก้อยขม
อืม
แม่นบ่ อืม แล้วแต่ผู้มัก
สดเอาบักนาว โอ้สุดยอดครับ แซ่บอีหลี
เรียนอยู่เลย
คักขนาด
แต่ว่ายิ่งเผ็ดยิ่งกิน
แห้งกินแห้งเผ็ด
อืมบักลิ้นไหม้เนาะ
มันเผ็ดเผ็ดน้ำบักลิ้นไม้แล้วก็ใส่พริกป่นหลายเติบ
แล้วก็พริกซอยอีก
แม่นเฮ็ดรสสิจัดๆอยากขมอำลำกะ คุยบักลิ้นไม้ใส่น้ำแล้วก็กัดมะระใส่น้ำขมอำลำครับ
บักลิ้นไม้อันนี้คือบ่ขมเนาะปกติมันสิขมแบบอันนี้
อืม เขาเอิ้นว่าขมแซ่บ มันขมบ่หึ่น
เผ็ดปลายลิ้น
อืม บ่ได้กินดนแล้วครับแบบเนี้ย เมนูเนี่ย
ปกติตำเนาะ
แม่นมีแต่ตำแล้วก็ก้อยขม ก้อยแบบส้มๆเนี่ย โหโดนเติบแล้วครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลี เบิ่งมันฉลาดเด้ เอามาติด
ก็บ่จับ
เอามาติดมันบ่จับครับ เนี่ย ไต่เทียนแล้วก็แล้ว
เฮ็ดทุกวิถีทางแล้ว
เอากาวมาติดแล้วก็แล้ว เอาบักกูด เพิ่นว่าเอาบักกูดมาปาดเป็นเฟียงใส่ไว้ ก็แล้วครับพี่น้อง สุดท้ายสู้มันบ่ได้
อืมมันหลาย
แม่นให้มันไปเองมันครับเจ็ดมื้อ มันก็ไปเอง แต่ว่าซุ่มเกิดมาใหม่ก็คือเก่าเนาะ
ตาย
เอาธรรมชาติครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาในช่วงนี้ ไปไสก็หลายคือกัน
หลายทุกหม้อง
หลายทุกหม่องครับฝูงบินต่ำ สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนก็ได้แนวแซ่บๆนะครับมาฝากตอน พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับอยู่ห่มไผ่หันหลังให้กอไผ่เนี่ยครับ กอไผ่ดังลั่นปดๆเลยครับล่ม
ร่มเย็นเด้อมึง
ล่มเย็นเมื่อเนี่ย เอาแซ่บคักคือเก่าครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมคอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องบ่าวเชนก็ทยอยตอบนะครับ อ่าช่วงเมื่อหันนี่ไปซอยงานเพิ่นก็บ่ค่อยได้ตอบครับพี่น้องก็ทยอยตอบพี่น้องอยู่เด้อ เอาอ่านทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ